ดีครับเราให้ดูพลอยบุษราคัมงามงามนะครับ ไฟดีมากครับ ไฟแวววาวประกายเหลี่ยมนะครับ ระยิบระยับนะครับอันนี้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านที่ชอบพลอยบุตรนี่ไม่ผิดหวังก็เซตนี้ เซตนี้ไม่ผิดหวังเลยครับชอบพลอยบุตร เรา อยู่ในวงการพลอยเราด้วยสายตาเราครับเราการันตีด้วยสายตา ว่าพลอยชุดนี้เป็นพลอยอมสินที่เก็บไว้นะครับ ที่มอง มองไปไกลๆมันจะ แลว่า สีอ่อนนะครับแต่ไม่อ่อน อย่างที่ว่าครับแสงเขาจ้าไปหน่อยเลยทำให้พลอยใสมองทะลุถึงก้น ไม่เหมือนพลอยน้ำเงินนะน้ำเงินนี่ใสไม่ออกครับมันจะผิวมันมืดก็มืดแต่พลอยบุษราคัมพลอยเพทายพวกนี้นะครับ ผิวมันจะใสผิวมันจะเปิดนะ สนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับ